สงสารเหมือนกันแหละ เขาเรียกมา มาเที่ยวก็ได้เขาไม่อยู่แล้วบ้านเรามันลำบากหนูว่ามีงานทำทำงานหนัก ต้องตากแดด จ้ะ
งั้นเดี๋ยวเต้ยไปแจ้งข่าว
ค่ะ อุตส่าห์มากัน
เนาะอุตส่าห์มาตั้งไกล แต่ไม่เป็นไรหรอกเต้ยคิดว่าแค่นี้ก็อาจจะดีที่สุดสำหรับ
ค่ะ
พี่ปูเป้แล้วก็ได้เนาะ
จ้ะ
ท้ายที่สุดแล้ว เบาะแสจากใบเกิดพาเรามาไกลได้ที่สุดเพียงแค่ที่ท่าฉาง แม้คำตอบเรื่องพ่อแม่แท้ๆของพี่ปูเป้จะยังคงเป็นปริศนา แต่ที่นี่ยังมีพ่อแม่อีกคู่หนึ่งที่เฝ้ารอลูกสาวคนนี้ในฐานะพ่อแม่ผู้เคยเลี้ยงดูและรักลูกคนนี้อย่างสุดหัวใจค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า